ให้โยโรเนี่ยนะครับ กลับมาแบบระมัดระวัง คุณต้องกลับมาแบบระมัดระวัง อันดับแรกการเล่นระบบนะระบบใหม่เนี่ยนะครับสามสี่สามเนี่ย ถ้าโยโรรีบเล่น เขาจะได้รับบาดเจ็บ เขาจะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของความพยายามในการที่จะลงเล่นนั้นแน่นอนครับต้องใช้เวลา ในส่วนของการขาดหายไปโยโรนะครับว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ สิ่งที่ได้รับแจ้งนะครับเขาไม่ได้บาดเจ็บ แต่แผนในการลงสนามจะต้องค่อยๆกลับมาย้ำเลยครับอันนี้เป็นประโยคสำคัญเลยทีนี้โยโรจะลงในเกมไหนได้ โยโรนะครับจะสามารถลงสนามได้ในเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอล นะครับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลไม่แน่ใจว่าสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมทำ line up ให้ เกมที่โยโรจะลงนะครับคือเกมกับอาร์เซนอลในวันที่สี่ธันวาคมนี่คือ